โมริคอนโดราคาไม่ถึงล้าน สมัยนี้มีด้วยเหรอ
ได้แค่ห้องเปล่าแหละทำเลก็คงงั้นๆนะ
โมริคอนโดให้มากกว่าที่คิด เดี๋ยวพาไปดู ห้องตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นพร้อมเฟอร์ครบชุด
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะ
ให้เยอะขนาดเนี้ยไม่มีส่วนกลางละมั้ง
มาพร้อม facility แบบจัดเต็ม
แล้วของกินช้อปปิ้งอะหายากไหม
สบาย ใกล้นิดเดียว จะกินเที่ยวช็อปก็ง่าย ใกล้ Impact งานไหนก็ไม่พลาด
ว่าแต่ทำเลตรงเนี้ยจะ work เหรอ
ไม่ต้องกังวล เดินทางสะดวกมีรถไฟฟ้าสองสถานี
ทำเลดีขนาดเนี้ยซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ดีนะเตง
ถูกต้องเลยครับ ผ่อนแค่เดือนละหลักพัน ปล่อยเช่าง่าย กำไรเห็นเห็น ทำเลใจกลางเมืองทอง community มากมาย
จะซื้ออยู่เองก็เลิศ
จะซื้อลงทุนก็คุ้มแบบเนี้ยห้องเดียวคงไม่พอ
แบบเนี้ยห้องเดียวคงไม่พอ
โมริคอนโดเมืองทองธานีเริ่มต้น เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยบางกอกแลนด์พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้